ค่ะสวัสดีค่ะ ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางนะคะ วันนี้ลูกค้ามาใส่ Roller Lid ค่ะ ของ Carry Boy นะคะ ตัวนี้มาใส่กับรถ Wildtrak ค่ะ Ford Wildtrak นะคะ ก็จะสไลด์ เป็นระบบ manual นะคะ เวลาล็อกก็จะมีเชือกลักษณะตรงนี้นะคะ จะมีตัวคล้องอยู่นะคะ คล้องอยู่ ก็ดึงเข้ามาจะมีตัวล็อกซ้ายขวาให้นะคะ ล็อกขวาล็อกซ้ายขวากรึบเลย แล้วก็จะล็อกได้นะคะ ตัวนี้เปิดฝาท้ายไม่ได้เลยนะคะ ถ้าล็อกไปแล้วนะคะ เปิดไม่ได้นะคะ สนใจก็ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางค่ะ ร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ Rollerlid by Carry Boy เนี่ยจะดี
นักหนามาใส่ฮอนแรงก็เจ้า เวลาขึ้นเบาลงเบาข้อฝาใต้
สนใจก็ติดต่อที่แหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางค่ะ 054224418 054218418
ใช่
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เวลาเขาเปิดอะ